สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมและคุณทำได้ง่ายเองนะครับผมวันนี้ เราจะมาดูสาเหตุการตายของลูกอ๊อดนะครับผม แล้วก็วิธีการแก้ไขนะครับ ก็อันนี้ก็ หลังจากฝนตกหนักนะครับดูพื้นก็จะแฉะชื้นๆนะครับ ตกหนักมากนะครับผมตกแล้วคราวนี้ ใน ลูกอ๊อดนะครับที่เรา เพาะเอาไว้นะครับผม นะครับ บ่อนี้ก็ประมาณสองแม่นะครับที่เพาะไว้ ก็ได้ประมาณ1,000 กว่าตัวนะครับผม คราวนี้ ตอนนี้เขามีอายุประมาณ12 วันนะครับ แล้วคราวนี้ฝนตกหนัก สังเกตน้ำครับปกติน้ำมันต้องเป็น เขียวขึ้นตะไคร่นะครับแต่อันนี้น้ำค่อนข้างจะใสเพราะว่าโดนฝน คราวนี้ฝนตกหนัก มันทำให้เกิด กรดนะครับผมเกิดกรดในน้ำ น้ำจะออกสีแดงๆสังเกตครับแดง สังเกตสีน้ำนะครับ ปกติน้ำต้องเขียวเข้มนะครับ นี่ออกสีแดงเพราะว่ามันเป็นกรดแล้วนะครับผม พอเป็นกรดปุ๊บลูกอ๊อดทยอยตายนะครับ เห็นไหมครับ ทยอยตายนะครับผมนอนอยู่ขาวๆนะครับก้นบ่อนะครับ นี่เดี๋ยวขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ พวกนี้จะทยอยตายนะครับ วิธีแก้นะครับผมให้เราปรับน้ำนะครับ ปรับน้ำของผมคือเอาน้ำออก ปกติตัวนี้ก็จะช่วย เดนฝนออกนะครับผม แต่ว่าคราวนี้มันตกหนักแล้ว มันเดนไม่ทัน นะครับถึงทันก็จะว่าทันก็มันก็ไม่เชิงอยู่ดีเพราะว่า คำว่าตกหนักก็คือมันปริมาณมันมากกว่าน้ำที่อยู่ในบ่อของเรานะครับ ทำให้ค่าน้ำมันเปลี่ยนนะครับผม พอค่าน้ำเปลี่ยนปุ๊บ กลายเป็นกรด วิธีเดียวที่จะทำให้มันคืนค่ากลับมาให้ดีสุดก็คือ ถ่ายออกนะครับผม เห็นไหมครับ นี่ผมกัดลูกอ๊อดออกคือเปิดออกนะครับ เนี่ยครับ เปิดออก พร้อมกับเติมน้ำใหม่ไปด้วยนะครับผมเห็นไหมครับ เติมน้ำใหม่ไปด้วยนะครับ ให้ปล่อยน้ำตรงๆนะครับไม่ต้องปล่อยให้มันเอียงไปสร้างแรงดันไปทางข้างหลังครับให้ตรงๆเพื่อให้มันสร้างออกซิเจนขึ้นมาด้วยนะครับผม ให้ออกซิเจนกับลูกอ๊อดด้วย นะครับ คราวนี้แต่ว่าปริมาตรน้ำที่ออกไปจะเยอะกว่าน้ำที่เติมเข้ามานะครับเพื่อ ให้มันออกไปให้ไวที่สุด เพราะว่าค่าน้ำตอนนี้เขายังพออยู่ได้อยู่เพราะว่าเขายังมีตัวที่ยังมีชีวิตที่ยัง ยังอยู่ได้อยู่นะครับ นี่ครับ ยังมีตัวที่ว่าเขามีชีวิตอยู่ได้อยู่ คือแต่เราต้องรีบปรับนะครับ นี่ตัวนี้ก็ตายแล้วนะครับหายท้องละ นี่ครับ แต่เราต้องรีบปรับนะครับก็คือเอาน้ำออกให้หมด ไม่หมดก็ได้ครับเหลือน้อยที่สุดก็ได้คือให้มันน้อยที่สุด แล้วเราก็มิกน้ำใหม่นะครับเอาน้ำใหม่ใส่เข้าไปให้มันอยู่ ระดับสูงที่ ประมาณ25เซน ถึง30เซนเหมือนเดิมนะครับ เพื่อ ให้น้ำมันอยู่ในคงระดับที่เขาเคยอยู่ได้นะครับ ถ้าเราไม่ทำเลย เดี๋ยวจะทยอยตายหมดนะครับเห็นไหมนะ หมุนไปหมุนมาครับนะครับ จะหมุนไปหมุนมาครับคือเขาอาการเขาน็อกน้ำนะครับน็อกน้ำสภาพน้ำมันเปลี่ยนนะครับ ครับนอนเอียงข้างละ นะครับ เนี่ยตัวนี้ครับหมุนไปหมุนมาเห็นไหมครับ คือเลี้ยงต้องสังเกตนะครับผมว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับผมหลังฝนตกนะครับ ถ้าเพื่อนน้ำปริมาณน้ำในบ่อน้อย หลังฝนตก ให้ดูลูกอ๊อดนะครับว่ามันมีอาการแบบไหนอาการหมุน ว่ายแบบเหมือนผิดปกตินะครับ แล้วสังเกตน้ำออกสี ออกแดงๆออกน้ำตาลน้ำตาลอะไรนี้ครับ ให้ทำการถ่ายน้ำนะครับผม เพราะถ้าไม่ถ่ายจะทยอยตายนะครับถ่ายน้ำ นะครับผม ประมาณนี้ หลังฝนตกนะครับ ก็ถ้าเราถ่ายน้ำก็มีโอกาสที่จะรอดนะครับ ตัวตายก็ตายไปนะครับผม เห็นไหมครับน้ำออกสีส้มๆออกทางแดงๆนะครับ เพราะว่าน้ำฝนหล่นลงมา เป็นกรดนะครับ ถ้าใครไม่รู้ก็คิดว่าธรรมชาติฝนตกแล้วกบมันออกไข่ แล้วมันเพาะขยายพันธุ์ แต่ว่าอย่าลืมว่ามันเป็นพื้นที่ธรรมชาติมันเป็นดินนะครับแต่ของเรามันเป็นบ่อปูนหรือไม่ก็เป็นบ่อพลาสติก คือมันกักเก็บน้ำที่หล่นมาจากฟ้าครับ มันแบคทีเรียติดมาด้วยตอนที่มันหล่นจากอากาศลงมาแบคทีเรียด้วยแล้วก็ มีความเป็นกรด นะครับหลักๆเลยทำให้สาเหตุให้มันตายนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับผม ให้เป็นกำลังใจกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกบ่อหนึ่งตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมเปิดน้ำใส่นะครับ เปิดน้ำใส่ สังเกตบ่อนี้ก็ยังจะขุ่นขุ่นยังเขียวดำๆอยู่นะครับ แต่ว่าก็ยังใสหน่อยนึงเพราะว่าโดนฝนเหมือนกันบ่อข้างๆกัน แต่ว่าผมเปิดน้ำใสนะครับ ก็ยังได้อยู่นะครับ ให้อาหารเมื่อเช้านี้นะครับ ครับ เพราะว่าทำบ่อนี้6 วัน 6 วันนะครับผมบ่อนี้6 วัน 7 วันนะครับ ก็ยังเห็นนะครับสังเกตว่าน้ำจะใสแต่ว่ายังเขียวอยู่นะครับ ยังเขียวอยู่เขายังอยู่ได้อยู่เพราะเปิดน้ำใส่ปรับสภาพน้ำให้เขานะครับผมเพราะว่าบ่อนี้มันจะปริมาณเยอะกว่าบ่อตะกี้นี้นะครับ ที่กำลังทำอยู่ ก็เลยเอาบ่อนี้ก่อน ก็ยังโอเคอยู่นะครับ บ่อนี้ยังไม่ได้ตายนะครับผม แต่บ่อนี้มันเริ่มมีปัญหานะครับ โอเคครับผมยังไงก็ฝากเป็นประสบการณ์ในการเลี้ยงนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอะไรแนะนำก็บอกกล่าวกันได้ครับผม โอเคพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ